เราเปลี่ยนจากข้อสอบกระดาษเป็นคอมพิวเตอร์ นั่นเลยเป็นเหตุผลหลักสำคัญนะครับ การที่เด็กอาจจะไม่คุ้นชินกับการทำข้อสอบบนคอมพิวเตอร์ และตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยพยายามอบรม แล้วก็พยายามทำให้เด็กมีความคุ้นชินนะครับกับข้อสอบในแนวคอมพิวเตอร์มากขึ้น เรื่องของเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งที่เด็กต้องมีความคุ้นชิน เรื่องของอุปกรณ์สื่อต่างๆ พอมันเป็นคอมพิวเตอร์เขาจะมีคลังข้อสอบ แล้วเวลาเด็กสอบเด็กได้เวลา 2 ชั่วโมงในการทำข้อสอบ และที่แบ่งเป็น 3 ด้านการอ่านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แต่เวลาเด็กสอบจริงๆ เด็กไม่ได้รู้นะครับว่าเขาสอบวิชาอะไรอยู่ ข้อสอบมันจะรวมกันมาเลยครับ โดยที่แต่ละรอบในการสอบจุดเน้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างรอบล่าสุด 2025 วิทยาศาสตร์ที่เป็นจุดเน้น เพราะฉะนั้นน้ำหนักของข้อสอบวิทยาศาสตร์จะอยู่ประมาณ 60%อีก 2 ก็จะเหลืออยู่แค่ 20%โรงเรียนที่มีความพร้อมเขาสามารถให้เด็กฝึกได้ ในขณะที่บางโรงเรียนที่อาจจะขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ครับ เด็กไม่มีความคุ้นชิน เขาจะต้องทำข้อสอบบนคอมพิวเตอร์อาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับการที่ทำบนกระดาษ